แจ่วบองผัดนี่ก็แซ่บคักค่ะ ข้าวเจ้าก็ดี ข้าวเหนียวก็ได้ค่ะพี่น้อง หน่อไม้ต้มอ่อนๆเลยค่ะ อืม หวานหวานดีค่ะค่ะพี่น้อง กระเจี๊ยบลวกค่ะ สวัสดีค่ะ มามาค่ะพี่น้อง เมนูแซ่บๆมาอีกแล้วค่ะ แกงส้มปักษ์ใต้ค่ะ พี่น้องวิญญาณปลานะคะ เนื้อปลาบ่มีแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็เนี่ยค่ะ ปลาแดงทอดค่ะพี่น้อง ปลาแดงทอดขมิ้นนะคะ อันร้านนี้นะคะถ้าผู้ใดสนใจหรือว่าอยู่ใกล้ๆนะคะอยู่ตรงข้ามซอยพญาสุเรนสามสิบเด้อค่ะเด้อร้านกับข้าวปักษ์ใต้ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวคลุกแจ่วบองค่ะพี่น้องแจ่วบองผัดสุกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านประจำของพิมพ์คือกันนะคะกระปุกนี้สิบห้าบาทค่ะพี่น้องอยู่ตลาดกีบหมูนะคะ ตลาดนัดกีบหมูคลองสามวาค่ะพี่น้อง มามาค่ะพี่น้อง อืม แกงส้มวิญญาณปลา เพราะว่าเนื้อปลาบ่มีแล้วค่ะ <laughs> ปลาแดงทอดขมิ้น อืมแซ่บค่ะพี่น้อง แจ่วบองผัดนี่ก็แซ่บคักค่ะ ข้าวเจ้าก็ดี ข้าวเหนียวก็ได้ค่ะพี่น้อง หน่อไม้ต้มอ่อนๆเลยค่ะ อืม หวานหวานดีค่ะค่ะพี่น้อง กระเจี๊ยบลวกค่ะ อืมกรอบแต่ว่า มันมีส่วนที่แข็งอยู่นะคะเนาะ กินหมดบ่ได้เจ้าค่ะเนี่ย <laughs> อืม ปลาแดง กระดูกมันแข็งเลยเนาะค่ะเนาะ อืมแซ่บคักค่ะพี่น้องกินแบบนี้ก็ได้ ข้าวเหนียวคุยก็แซ่บคักเด้อค่ะแจ่วบอง อันนี้ผักจากร้านแกงปักษ์ใต้แถมมาค่ะ น้ำเต้าค่ะ กินไปท้องฮ้องไปแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> หิวข้าวค่ะ อืมแซ่บค่ะพี่น้อง แกงส้มบักหุ่งค่ะพี่น้อง แกะเนื้อปลาใส่แบบนี้แล้วตักกินแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ปลาแดงแซ่บคักค่ะ แต่อยากกินยากจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิมีส่วน อ่า ที่เป็นก้างแข็งอยู่นะคะพี่น้อง นี่จั่งซี้ค่ะ แบบกัดกินทั้งตัวบ่ได้นะคะ เพราะว่ามีส่วนก้างแข็งอยู่ แล้วก็อยู่ตรงหัว อันบ่แม่นอยู่ตรงหัวดอก หัวเขานะคะ มันก็อยากแข็งนะคะ แต่ว่าเนื้อแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง เนื้อแซ่บคัก นี่ค่ะ ตามหัวตามแผง มาค่ะพี่น้อง บัดนี้แกะเนื้อปลาแล้วแล้วค่ะ อืม แซ่บคักค่ะ หวานดีดีค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ